สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับขออนุญาตพามาดูชุดอาหารชุดนี้นะครับ ชุดอาหาร แปด ที่นั่งนะครับ ปกติ แปด ที่นั่งเนี่ยจะยาว สอง เมตร ชุดนี้ยาว สอง เมตร สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ยาว สองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรกว้าง เก้าสิบสองเซนติเมตรราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท เก้าอี้แอปเปิลสวยๆแบบนี้นะครับ ไม้มะค่านะครับผม แปด ตัวนะครับ เก้าอี้พื้นนั่งไม้แผ่นเดียวหมดเลย และตัวโต๊ะนะครับ ตัวโต๊ะก็ไม้แผ่นเดียว โอ้โห ดูลายนะครับ ลายสวยมากเลยนะครับ ชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ลายสวยมากๆเลยนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับ ผมเป็นขากึ่งนะครับ เป็นขากึ่งแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ กว้าง เก้าสิบสองเซนติเมตรยาว สองร้อยสี่สิบห้า ชุดละ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เก้าอี้ แปด ตัวนะครับ พร้อมเก้าอี้ แปด ตัว ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ สวยมากๆเลย เก้าอี้แอปเปิลหายากนะครับ หน้าโต๊ะก็ไม้ลายสวยๆแบบนี้ ใครชอบแบบนี้มีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ